ครับผมอากาศสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีประจำช่วงเช้าครับของวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับมื้อนี้ทางฟาร์มเฮากับมีงัวแม่ลูกครับผมสองคูนะครับสองคูเป็นแม่ลูกผู้คมหนึ่งแม่ลูกเมียคมหนึ่งมาเปิดแบ่งพ่อแม่พี่น้องนะครับอ่ามื้อนี้เป็นชุดไทยกลางหมดเลยนะครับชุดไทยกลางหมดเลยนะครับอ่าผู้ใดหางัวแดงๆครับแม่ลูกโบดนะครับแม่โบด งัวโบดไปเลี้ยงนะครับงัวแดงโบดไปเลี้ยงบ่ควรผ่าครับเริ่มคมแรกเลยครับผมที่เห็นอยู่นี่เป็นแม่ลูกเมียครับผมงัวลูกตัวที่สองครับส่วนสูงแม่อยู่ร้อยสามสิบสองนะครับนี่ลูกสาวครับประมาณสี่เดือนนะครับผม นี่แม่ไปดุนทองเอาเด้อครับผมแม่ไปดุนทองเอา สาวสี่เดือนนะครับแม่แดงโบดอย่างดีลูกกับแดงโบดคือกันนะครับผม ผมนี่ไปค่าหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับผม แม่ลูกเมียนะครับนี่เบิ้งครับโบดปลายหูดำพร้อมนะครับ อ่าเขาเอิ่นโบดครบเครื่องนะครับผม อ่าลูกตัวแม่นะครับ นี่นะครับ อืม ผมแหลกผ่านไปครับคนที่สองเป็นแม่ลูกผูครับผม ว่าลูกสามนะครับทรงลูกงามแห้งครับผมเบิ้งนี่ลูกไส้ครับประมาณหาหกเดือนครับ ย่นหนาตึ๊บเลยครับเบิ้งนี่ ย่นย่นเลยครับเบิ้ง นี่ แม่ตัวนี้ทับแล้วนะครับทับแล้ว อ่าเมียทับแล้วเอาไปรุ่นท้องเอานะครับผมลูกไส้หาหกเดือนแล้ว ครับผม แม่แดงบัวทึกกันนะครับผมแดงบัวทึกกันเป็นแดงไม่ขาวเปลือกนะครับแต่ลูกเป็นแดงเข้ม โคมนี่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทด้วยกันครับผมโคมละหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับ หรือขันท่านไหนสิยกไปนะครับผมสิยกไป ว่าซีโตครับผมเอาน้ำแค่สามหมื่นสามพันบาทนะครับ แม่ลูกสองคูนะครับผมสามหมื่นสามพันบาท พร้อมส่งฟรีให้เบื้องต้นสองร้อยกิโลเมตรแรกเก็บเงินหนาข้อทุกบาทครับผม อ่า งัวซีโตนะครับได้ลูกผูคมหนึ่งลูกเมียคมหนึ่งครับ แค่สามหมื่นสามพันบาทครับเก็บเงินหนาคอกนะครับผมนี่งามๆอ่า มาโคมไดครับสี่ยกสี่แยกโทรมาครับผมศูนย์แปดสี่สามสองหนึ่งหนึ่งห้าเก้าเก้านะครับพิกัดของเขาตั้งอยู่บ้านดูไงตำบลหนองแค้นอำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม มักแบบใดนะครับสี่ยกสี่แยกก็ได้นะครับผมยกแยกได้เบิดนะครับเขาเปิดราคาให้ทั้งสองราคาแล้วนะครับผมทุกตัวงวดทุกตัวกำประกันตำนี้ให้ขาโทขาถอนนะครับกระดูกสวงสุดด่วนนะครับผมประกันตำนี้ให้เชื่องทุกตัวครับผมเชื่องทุกตัว จับจูงได้นะครับไม่ต้องย่านนะครับเขาประกันให้เชื่อง อ่า นี่นะครับ ยังมีข้างครับผมราคาแย่ครับราคาโคมละหมื่นแปดนะครับหนึ่งหมื่นแปดพันบาทยกไปเอาน้ำแค่สามหมื่นสามพันบาทนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับกลับมาฝากไว้ซ้ำนี้ครับผมมาโค้มใดสนใจโค้มใดครับ ยกแยกได้เบิร์ดโทรมาครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้าสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ซ้ำนี้กับสวัสดีครับ